สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการประเมินทุกท่านนะครับ กระผมนายอานนท์ กาญจนโพธิ์ ตำแหน่งข้าราชการครู วิทยฐานะครูชำนาญการ ตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรปราการ ผมได้ปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาหลักดนตรีนาฏศิลป์ สสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง การจัดทำคลิปแรงบันดาลใจในครั้งนี้ เพื่ออธิบายสภาพปัญหาที่มา หรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ โดยกระผมได้ทำประเด็นท้าทายในหัวข้อ กลวิธีการพัฒนาการขับร้อง เพลงสากลและเพลงไทย โดยกลวิธีการใช้ลูกคอวิบาโต้ผ่านนวัตกรรมกลวิธีปฏิบัติลูกคอวิบาโต้สำหรับการแข่งขันขับขานประสานเสียงงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เพื่อส่งเสริมการสร้างสรรค์กลวิธีการสอนนำมาซึ่งประสิทธิภาพของการสอนในขั้นสูง โดยให้เกิดความสอดคล้องกับการประเมินในระบบวเก้าหรือวพีเอ ด้วยบริบทของสถานศึกษาที่มีขนาดใหญ่พิเศษ มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ข้าพเจ้าจึงมีภาระหน้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ซึ่งได้เปิดโปรแกรมพิเศษศิลปกรรมศาสตร์ เพื่อดึงศักยภาพความสามารถสนองความต้องการของผู้เรียน ต่อยอดองค์ความรู้ทางด้านนาฏดุริยางคศิลป์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งเมื่อพิจารณาจากผลการแข่งขัน การขับร้องเพลงชนิดต่างๆ ทุกชนิดในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ปรากฏว่าผู้ขับร้องไม่สามารถชนะการประกวดเข้าสู่รอบการแข่งขันในระดับภาคหรือระดับชาติได้เลย เนื่องจากผู้เรียนขาดกลวิธีการขับร้องในขั้นสูงคือการปฏิบัติลูกคอวิบาโต้ ตลอดจนผู้เรียนขาดประสบการณ์สุนทรียะในการฟังเสียงเพลง คือไม่สามารถแยกแยะระดับเสียงต่างๆได้ ซึ่งสาเหตุดังกล่าวทั้งสองประเด็นนั้น เป็นสิ่งที่นักเรียนจะไม่สามารถฝึกปฏิบัติได้ในระยะเวลาที่จำกัด การเรียนรู้การขับร้องขั้นสูง จึงจำเป็นต้องมีการฝึกฝน เพื่อให้เกิดความซึมซับที่ต้องใช้เวลานานนับแรมปีหรือหลายๆปี กระผมจึงนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่กระบวนการของ พี แอล ซี หรือชุมนุมแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำประเด็นดังกล่าวมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในกลุ่มสาระ ซึ่งผลที่ได้จากการ กระบวนการ พี แอล ซี ในครั้งนั้นนะครับนำมาสู่การเลือกหาวิธีการแก้ไขกระบวนการเรียนรู้ทางด้านการขับร้องที่ยังขาดหายไปสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยได้ริเริ่มกระบวนการฝึกหัดขัดเกลานักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นปีที่หนึ่งเพื่อบ่มเพาะประสบการณ์ ผลความสามารถในปีต่อๆไป นะครับ ธรรมชาติของผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโดยทั่วไปยังขาดประสบการณ์สุนทรียะ ทางด้านการฟังดนตรีตลอดจนการขับร้องกล่าวคือ ผู้เรียนส่วนมากจะยังไม่ทราบถึงลักษณะองค์ประกอบกระบวนวิธีการของการขับร้องเพลงอย่างละเอียด จึงทำให้ผู้เรียนปฏิบัติขับร้องเพลงโดยขาดองค์ประกอบหลักของการขับร้องขั้นสูงคือลูกคอวิบาโต ตลอดจนการสอน ลูกคอนั้น มักจะพบในการเรียนการสอนในวิชาเอกคีตศิลป์ซึ่ง เป็นการสอนที่จำกัดอยู่ในวงวิชาการคีตศิลป์แต่การขับร้องด้วยกลวิธีลูกคอนั้นนำมาซึ่งความสมบูรณ์ใน มโนคติของผู้ฟังทุกสถานะ จึงเป็นเรื่องที่น่าพิจารณาใคร่ครวญอย่างมีนัยยะ ที่จะเลือกกลวิธีการดังกล่าวมาสอนผู้เรียนที่มีองค์ความรู้ทางด้านดนตรี และการ ขับร้องที่จำกัด โดยกระผมได้จัดการสร้างสื่อการเรียนรู้ด้วยกระบวนการเสริมการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมเป็นสำคัญ เพื่อให้เกิดการปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนและครูผู้สอนผ่านกิจกรรมปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ โดยกระผมได้ออกแบบการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ อย่างชัดเจน ในอีกแง่มุมหนึ่งก็เป็นการตรวจสอบความเข้าใจในการเรียนรู้ของนักเรียนด้วย ทั้งนี้ กระผมได้พัฒนาสื่อการเรียนรู้เลือกใช้การเรียนผ่านระบบ อิเล็กทรอนิกส์ e-learning การเรียนผ่านมัลติมีเดีย โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นพัฒนาการ วิธีการขับร้องเพลงสากลและเพลงไทย โดยใช้ลูกคอเป็นสำคัญ ผ่านกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติโดยใช้นวัตกรรมนะครับ วิธีกลวิธีการปฏิบัติลูกคอวิบาโต้สำหรับวิชาดนตรีนาฏศิลป์หนึ่ง รหัสวิชาสสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเอ็ด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการ ซึ่งเป็นชุดการเรียนดนตรีนาฏศิลป์ ที่ผู้จัดสอนจัดสร้าง และพัฒนาขึ้นด้วยระบบการเรียนรู้แบบวิเคราะห์วิดีโอ Analysis or Reaction to Video ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้ดูวิดีโอในระยะเวลา ยี่สิบ นาที โดยมีสื่อนวัตกรรม PowerPoint ใช้เป็นเอกสารประกอบวิดีโอ เมื่อทำการสอน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้เรียนแสดงความคิดเห็น สะท้อนความคิด เกี่ยวกับสิ่งที่ได้ชมในลักษณะของการวิพากษ์ การเขียน ร่วมกับการตั้งคำถามนำไปสู่วิธีการแก้ไขปัญหา ผู้เรียนที่มีความเข้าใจคลาดเคลื่อน เสริมความรู้ทางด้านคีตศิลป์ขั้นสูงในเรื่องของวิธีการปฏิบัติลูกคอวิบาโต ร่วมกับการใช้นวัตกรรมกลวิธีการปฏิบัติลูกคอวิบาโตในการทบทวนความรู้ ทำให้ผู้เรียนสามารถฝึกปฏิบัติซ้ำได้บ่อยครั้งและถูกต้อง ซึ่งการสร้างสื่อการเรียนรู้ดังกล่าวกระผมได้ออกแบบริเริ่มพัฒนาโดย ศึกษาจากหลักสูตรแกนกลาง หลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรกลุ่มสาระ ตรวจสอบความถูกต้องจากศาสตราจารย์นายแพทย์พูนพิษอมาตยกุล ผู้เชี่ยวชาญด้านการดนตรี เพื่อให้เป็น กระบวนการสร้างสรรค์ดังกล่าว มีความถูกต้องตามมาตรฐานตัวชี้วัดของผู้เรียน ซึ่งมีความน่าสนใจ และเข้าใจง่าย ซึ่งจากทฤษฎีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของทอนไดค์หรือว่าวัตสันนั้น รวมทั้งทฤษฎีของการฝึกหัดขัดเกลาของศาสตราจารย์นายแพทย์พูนพิษอมตยกุล ที่กล่าวถึงกฎเกณฑ์ของการเรียนรู้หรือกฎเกณฑ์แห่งการฝึกหัดขัดเกลาที่ค้นพบว่าการกระทำบ่อยๆครั้ง การฝึกหัดบ่อยๆครั้ง ย่อมนำ ย่อมทำให้ผู้ฝึกเกิดความคล่องแคล่ว เช่นเดียวกับการเรียนรู้ทางด้านการขับร้อง ซึ่งเป็นวิชาที่เป็นนามธรรมสูง เป็นการสร้างเสียงด้วยอวัยวะมนุษย์เองไม่มีลิ่มนิ้วหรือเฟล็ดคอยบังคับเสียงจึงมีความจำเป็นในการฝึกหัดขัดเกลาเพื่อให้เกิดความชำนาญ ด้วยเหตุผลข้างต้นกระผมจึงมีความมุ่งมั่นที่จะทำ ประเด็นท้าทายดังกล่าว เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับการขับร้องของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการ ในด้านผลลัพธ์ของการพัฒนาที่คาดหวัง ด้านเชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจำนวนสามห้อง รวมจำนวนนักเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนได้รับการพัฒนาการขับร้องเพลงสากลและเพลงไทยโดยกลวิธีการใช้ลูกคอวิบาโตผ่านนวัตกรรมการ กลวิธีการปฏิบัติลูกคอวิบาโตสำหรับวิชา ดนตรีนาฏศิลป์ หนึ่ง และหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเอ็ด รหัสวิชา สสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยมีคะแนนทดสอบปลายภาคผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบของคะแนนเต็ม คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบของคะแนนนักเรียนทั้งหมด และนักเรียนทั้งหมดมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ด้วยชุดการเรียนวิชาดนตรีนาฏศิลป์ เรื่องการขับร้องเพลงสากลและเพลงไทย มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมากขึ้น ทางด้านเชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีความรู้ความเข้าใจในการขับร้องเพลงสากลและเพลงไทย ในเรื่องกลวิธีการพัฒนาการขับร้องเพลงสากล และเพลงไทยโดยวิธีการใช้ลูกคอวิบาโต้ผ่านนวัตกรรมกลวิธีการปฏิบัติลูกคอวิบาโต้ โดยสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้นั้น มีผลเชื่อมโยงในชีวิตประจำวัน เพื่อใช้ในทางสุนทรียศิลป์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีความสำคัญในทางปิติของมนุษย์ตลอดจนสามารถพัฒนาการขับร้อง ขับร้องเพลงต่างๆ สู่การแข่งขัน รายการขับขานประสานเสียงในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนได้ตลอด ผู้เรียนมีกระบวนการคิดที่ตรงตามสมรรถนะของผู้เรียนเองตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน และหวังว่าในการนำเสนอถึงสภาพปัญหาที่มา แรงบันดาลใจที่นำไปสู่ประเด็นท้าทาย หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นข้อมูลต่อคณะกรรมการประเมินในการประเมินในการจัดการเรียนรู้ในคลิปการสอนของกระผมในลำดับต่อไป ขออนุญาตนำเรียนแต่เพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณครับ